กรณีหมิ่นประมาทที่ด่าว่าอีเหลือม ด่าว่าเหลือมตอนช่วงอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ด่าตั้งแต่ช่วงเมษาจนถึงพฤษภาวันนี้ศาลนัดสอบคำให้การจำเลยแล้วก็นัดตรวจพยานหลักฐานแล้วก็ เอ่อกำหนดนัดสืบไปโดยวันนี้ก็ทาง จำเลยก็ยังยืนยันให้การปฏิเสธเหมือนเดิม
อีฟได้คุยกับพี่เสกบ้างยังคะเรื่องหรือว่าไม่ได้ติดต่ออีกเลย
ณ ตอนเนี้ยไม่ ไม่ได้คุยแล้วค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอีฟพูดกับเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า คือถ้าเกิดเราได้ฟ้องอะ ก็คือเขาห้ามยุ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เพราะตอนที่ ตอนที่เราโดนด่า โดนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็ไม่ยุ่ง
แล้วพี่เสกว่าไงบ้างคะที่บอกว่าเราบอกว่าไม่ให้ยุ่งอะไรตัว
เขาก็เงียบ เขาก็ไม่ยุ่ง
แต่มีการติดต่อกันอยู่เหมือนเดิมพี่
ใช่ ก็ไม่ ไม่ค่อยได้คุยแล้วค่ะ อือฮึ
จุดที่ทำให้เราหมดความอดทนที่สุดคืออะไร
เขาด่าแม่อะค่ะ ใช่ มาด่าถึงบุพการี อย่างเงี้ย คือด่าเรา เออ ด่า ด่าไปนะ แต่ว่ามา มา มาด่าถึงแม่ อย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องอะค่ะ
ที่ด่า
ใช่ ไม่โอเคเลย
เสกได้ติดต่อมาบ้างไหมคะอีฟ
ก็มีทักมา เห็นเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้ว เขาก็บอกว่าให้ เพราะอีฟอะเป็น เป็นนายประกันให้เขาในคดีอยู่อะค่ะ เขาก็เลย เขาบอกว่านัดวันมาว่าให้แบบ เออ ไปด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปรับ ไป ไป ไปฟังคำตัดสินอะค่ะ
เขาทราบเรื่องที่เราฟ้องการสู่คดีไหมคะ
เขา เขาน่าจะทราบนะคะ ไม่ได้พูดหรอก เพราะอีฟ อีฟบอกเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ให้เขายุ่ง
หรือว่าจริงๆแล้วตัวเรา
คือก็มันก็อะ ถ ถามจริง ๆ มันก็คือคนแบบว่า เหมือนจริง ๆ เราก็ยังมี มันก็มีความรู้สึกที่ดี ก็ยังเป็นห่วงเขา ยังอะไรอย่างงี้อยู่ เขา เขาก็ยัง เขาก็ยังเป็นห่วง เขาก็ทักมาถาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันไม่ได้ ไม่ได้แบบ มันไม่ได้โกรธกันอะ ก็ เออ ค่ะ ก็คือก็ยังแบบมีความรู้สึกดี ๆ ต่อกันอยู่ แต่ก็คือไม่ ไม่ได้กลับไปแบบอยู่จุดเดิมแล้วแค่นั้น
แต่เราก็คือเลือกที่จะเดิน
ใช่
ตอนนี้คือเรากลายเป็นคนที่มีปัญหากับพี่การแบบ
เต็มตัว
เต็มสูบแล้วแหละ ตอนเนี้ยคือพร้อมพร้อมที่จะเจอกับ
อือฮึ
อะไรข้างหน้าใช่ไหมคะ
จริงเราหวั่นใจไหมเพราะว่าทางเขาอ่ะเขาก็มั่นเขาก็คนมั่นใจกับเรื่องพวกนี้พอสมควรเรื่องคดีหรือเรื่องอะไร
เราก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะเรา เรา เราก็มั่นใจในของเราเหมือนกันน่ะค่ะ
เอออย่างนี้ครับคือสุดสุดท้ายยังไงเนี่ยมันอยู่มันอยู่ที่ศาลตัดสินเนาะคือถ้าเขายืนยันจะสู้เนี่ยก็ก็อย่างที่บอกครับเขาก็ต้องรับผลที่เกิดขึ้นได้ทางเราเมื่อตัดสินใจฟ้องคดีทางเราก็ก็ปรึกษากันเออเราก็แจ้งกับทางลูกความเราอยู่แล้วว่าก็ทางเราต้องรับผลนะแต่ว่าถึงถึงบอกคือเราจะไม่เราก็เลยจะไม่ฟ้องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเราจะเน้นฟ้องในส่วนที่
ใช่ อือฮึ ใช่ อันที่มันแบบชัดเจน
เรามีพยานหลักฐานพอหรือหรือเพียงพอที่เรามั่นใจระดับหนึ่งว่าเราสามารถเอาผิดเขาได้แต่แต่การเอาผิดได้ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เรา มันสุดท้ายมันอยู่ที่ศาลพิพากษาเป็นดุลพินิจของท่าน
อือฮึ
มากกว่าแต่ว่าในส่วนของของทนายแล้วทีมทนายก็ ก็ดูแล้วว่ามั่นใจระดับหนึ่งเลยครับว่าว่าเอาผิดได้แน่
อืม
ไม่เดี๋ยวการให้ขอโทษผ่านสื่อนี่ขอขมาผ่านสื่อนี่ขอแบบไหนอะคะลงหนังสือพิมพ์หรือว่ายังไง
ตอนนี้มันเลย
ที่เราที่เราเรียกร้องไปอะค่ะเรียกร้องไปอะ
เออตอนตอนนั้นผมเป็นคนเสนอกับทางศาลครับว่าให้แถลงข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็ขอโทษผ่านโดยมีโดยอาจจะมีแม่กับทางทางทางคุณอีฟด้วยแต่ว่าแต่ว่าเขาเขาก็คือมันเป็นกระบวนการไกล่เกลี่ยนะผมจะไม่แตะเยอะแต่ว่าเบื้องต้นเราขอไปครับแต่ว่าทางเขาปฏิเสธ
อือฮึ
ก็มีอาจจะมีแถลงข่าวแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้วางว่าจะเป็นยังไงดีกว่าแต่ว่าก็แค่บอกว่าให้ขอโทษผ่านสื่อสาธารณชนนะ
อือฮึ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการพูดเพราะว่าเขาเขา
เขาไม่ได้มา เออ เขาไม่ได้แบบอืม
เออเขาไม่ได้มาแล้วเขาก็บอกปัดกับทางทนายมาเลยว่าเขาไม่ทำ